ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายอาคาร แปดสิบ ปี บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคือ กัลยาณมิตรปิยนันท์บุญสูงและกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูง หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโร มาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังพันเต
อสีติวัสสกาเล
อสีติวัสสกาเล
ธัมมชยัสสะ
ธัมมชยสะ
มหาเถรัสสะ
มหาเถระสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อาคารัง
อาคารัง
สะปริวารัง
สะปาริวารัง
สันเลขะปฏิปันนัสสะ
สันเลขะปฏิปันนัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสสะ
นิยาเทมะ
นียาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
อาคารัง
อาคารัง
สะปริวารัง
สะปาริวารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
นิพพานา ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อาคารแปดสิบปี
อาคารแปดสิบปี
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อการอบรม
เพื่อการอบรม
และหล่อหลอมพระธรรมทายาท
และหล่อหลอมพระธรรมทายาท
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
อาคารแปดสิบปี
อาคารแปดสิบปี
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรพรภัทราพันธเสนและกัลยาณมิตรอธิราชพันธเสนเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สาปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชะยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สาปาริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลรับพรพระกันนะ ให้รวมใจหยุดนิ่งเข้าไปที่กลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนกระทั่งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตึกระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำในวันนี้ และบุญที่เราทำมาแล้วในอดีต ประมวลรวมกัน บูชาน้อมบูชาธรรม แด่มหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร หลวงพ่อทั้งสองคุณยายอาจารย์ และขออาราธนาให้ท่านช่วยคุมบุญไปถึงผู้มีพระคุณของเราทั้งหลายมีคุณแม่คุณพ่อ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนาเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา ก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้นแล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิทังทุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย วิ
วิวัชชันตุสัพพโร
วั ช
โค วินาศตุมาเตภวารวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวารวันตรายโย สุขีที ขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวานทนสี ลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม มาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง
สิริอายุ
จวันโนจะโพคังวุทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวัน
ตุเตภวันตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธาโสทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา
เวนะสัทธา
โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตา
สัพพสังฆานุ
ภาเวนะสัทธาโสทิ
ภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสหาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพชาติและได้ติดตามตามติด มหาปูชนียาจารย์ ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ